ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่อง การเกิดใหม่ของราชาเซียนเหนือสวรรค์ ตอนที่ สิบสี่ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเรามารับชมกันเลย
จางอี้กับจางเสี่ยวหรานล่ะ จางเสี่ยวหรานทิ้งจางอี้ไปหาคุณชายฮู เรื่องนี้ทั้งมหาลัยรู้กันทั่ว แต่แฟนใหม่ของจางอี้นี่โคตรสวยเลยจริงๆ เห็นด้วย ทั้งรูปร่างหน้าตา ออร่าแตกต่างจากเสี่ยวหราน แตกต่างจากจางเสี่ยวหรานโคตรๆเลย พี่อี้ถูกผู้หญิงคนนี้หักหลังมาสินะ จางอี้ ฉันขอสั่งให้นาย ออกห่างจากผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวนี้ เธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งพี่อี้ หล่อนคิดว่าตัวเองเป็นใคร ใครอนุญาตให้หล่อนพูด ฮึม หัวนอนปลายเท้ามาจากไหนก็ไม่รู้ กล้าดียังไงมาพูดกับจางเสี่ยวหรานแบบนี้ ไม่รู้ละสิว่าพวกเรามีความเกี่ยวข้องกับคุณชายฮูยังไง ถึงฉันจะไม่รู้ว่าระหว่างเธอกับพี่อี้เกิดอะไรขึ้น แต่ฉันก็พอเดาได้ ว่าเธอหักหลังเขา แต่สิ่งที่ฉันอยากจะพูดกับเธอก็คือ ทำได้ดีมาก คนเพอร์เฟกต์อย่างเขา เธอไม่คู่ควรหรอก หลังจากนี้ก็ช่วยอยู่ห่างๆเขาด้วยล่ะ นังบ้า ฉันจะฉีกปากแก ฮึ นั่นมัน จะเอาเหรอ นี่แค่คำเตือนนะ ต่อจากนี้อย่ามาวุ่นวายกับพี่อี้อีก ไปเถอะ พี่อี้รอด้วยสิ เราจะไปกินอะไรกันดี ผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นผู้ใช้เกราะจักรกล แถมยังเป็นเกราะชั้นสูงด้วย จางอี้ไปขอพรวัดไหนถึงได้แฟนทั้งรวยทั้งสวยขนาดนี้ จางเซียวรานน่าเสียไปเลย ที่จางอี้ได้แฟนใหม่ดีกว่าตัวเอง เกราะจักรกลที่ถูกที่สุดก็สิบล้านอัพแล้วนะ อันเมื่อกี้ไม่ต้องพูดถึง จางอี้สักวันนายจะเสียใจ คุณชายฮูดีกว่านายเป็นล้านเท่า โลกนี้เปลี่ยนแปลงมากเกินไป ไม่รู้ว่าเบอร์เดิมจะติดต่อได้หรือเปล่า ฮัลโหล เสี่ยวอี้ ไอ้ลูกชาย คิดอะไรถึงโทรหาพ่อได้ พ่อ ว่าไงลูก พูดมาเถอะ ขาดเงินอีกแล้วใช่ไหมช่วงนี้